แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามา test ไฟกันดีกว่านะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ไมล์ใหม่ๆแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเบิกไมล์เบิกมือหนึ่งนะครับ ไฟ KN นะครับก็จะหลืบหน่อยนะที่เหลือก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเฮียจะสตาร์ทให้ดู นะ1 2อ่ะไฟสูงเห็นไหมไฟสูงมันจะเหลือบนิดนึงเห็นปะ เห็นปะแต่ก็ยังมองเห็นอยู่2 4ก็จะเหลือบนิดนึงแต่ step เหมือนเดิมนะครับ ไฟน้ำมันก็แบบนี้นะครับ ก็ซ้ายขวาเขียว เผื่อใครชอบนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับน้องชาย
Anti slip kopling, tarikan motor lebih bertenaga. Wangi, membuatmu semakin percaya diri. Andalan sang
สวัสดีน้องชายนะครับ ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับคำที่ทุกคนชอบฮิตกันนะ ก็จริงนะชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับ ตัวนี้นะครับหมดจากทางร้านเฮียเจ้าของไม่มีอะไรมาเลยนะครับ ก็ให้เฮียเบิกใหม่หมดทุกอย่างนะครับ ตัวนี้จบไปเกือบ 5,000 บาทนะครับ รวมค่าแรงทำด้วยนะครับ เกือบ 5,000 บาท 4,000 ไปปลายๆนะครับ เบิกแท้ทุกชิ้น เบิกใหม่มือหนึ่งทุกอย่างนะครับ เพราะว่าแค่ฝาครอบใสกระจกใสเนี่ยตัวเนี้ยแม่ก็ 300 ละนะครับ เกือบ 300 ละหรือ 300 กว่าบาทรวมส่ง นะครับ กับชุดตัวนี้นะแพงมากนะครับ ชุด body ล่าง ก็ 200 นิดๆนะครับ ตัวเรือนไมล์บังลมตอนนี้หายากมากนะครับ ตัวไมล์ฟ้านะครับ มันมีคน เขาเก็งราคาแล้วก็ดีดราคากันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็ตัวนี้ก็ซื้อมาแพงอยู่ แต่ลูกค้าอยากได้ก็จัดให้นะครับ ก็ 3,000 กว่าบาทอยู่นะ แล้วตัวนี้ก็แปลงเบ็ดเสร็จแล้วก็แปลงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าจะแปลงเป็นหัวฉีดเนาะ ก็ยัดไส้ของบังลมเข้าไปเบิกใหม่มือหนึ่งทุกจุดทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็เพิ่มมิตินะครับ ใส่แผ่นเข้าไปเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็โลโก้ตา Honda เหมือนเดิมทุกอย่าง นะครับพยายามทำยังไงก็ได้ทำให้มันเนียนที่สุดนะครับทำให้มันเนียนที่สุดอ่ะแบบนี้แล้วกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเฮียทำอย่างไรนะครับ ด้านหลังนะครับเฮียก็จะทำเป็นแบบนี้นะครับ ตัวจุกยางนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็หาของเก่าแล้วเราก็ล้างนะครับ แล้วเราก็แถมให้ลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าลูกค้าหมดเยอะแล้วนะครับ ก็เข้าใจอยู่นะครับ แล้วส่วนมอเตอร์เฮียก็ไม่ได้ปิดต้องไว้แบบนี้นะครับ ส่วนปลั๊กก็ต้องไว้แบบนี้นะครับ ส่วนจุดที่เหลือเฮียตัดอุดให้หมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นพลาสติกตัดปิดให้หมดทุกจุดนะเป็นแบบนี้นะครับน้องชายนะในการแปลงนะครับ ตัวนี้นะนี่ก็ฝากไว้อีก1ตัวนะครับนะชอบก็จัดประหยัดทำไมหมดไปเกือบ 5,000 เอาเรื่อง